สวัสดีครับ ปุญ์ สตอรี่พามาสรงน้ำพระธาตุบนพระธาตุดอยคำนะครับเดี๋ยวจะพูดว่าเขามีพิธีการยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ครับก่อนอื่นเราก็มาบูชาเอาน้ำขมิ้นส้มป่อยก่อนนะครับ ด้านนี้ตามกำลังศรัทธานะครับที่ใครจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็รับน้ำไปนะครับ นี่นะครับเราก็รับน้ำมาเป็นน้ำขมิ้นส้มป่อยนะครับเราก็ เดินไปจุดที่เขาสรงน้ำพระธาตุได้เลยนะครับก็เอาไปใส่ที่ถัง ถังน้ำนะครับก็ก่อนใส่ก็อธิษฐานก่อนนะครับว่าเราจะทำอะไรเนาะเราอยากได้อะไรเราจะขออะไรนะครับ นะครับเขาก็จะเป็นถังน้ำให้แบบนี้นะครับเราน้ำที่เรารับมานะครับก็เอาใส่ลงไปในถังเลยนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะ ซักรอกเอาน้ำขึ้นไปข้างบนนะครับ เนี่ยนะครับด้านบนก็จะมีการเวียนเทียนรอบพระธาตุนะครับ นี่นะครับของเรากำลังขึ้นไปนะครับ อีกสักครู่หนึ่งเราก็จะเห็นว่าน้ำของเราก็จะขึ้นไปส่งบนพระธาตุนะครับ นะครับเห็นไหมครับน้ำก็หลังจากนั้นก็น้ำบนถังนะครับก็จะส่งไปที่พระธาตุนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาก็จะปล่อยไหลลงมานะครับปล่อยให้ถังที่บรรจุน้ำไหลลงมาอยู่ข้างล่างเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวก็จะมีคนเข้ามาทำต่อๆกันไปเรื่อยๆนะครับผม ครับอันนี้คือการสรงน้ำพระธาตุนะครับก็จะเสร็จสิ้นสำหรับคนหนึ่งคนนะครับที่เข้ามาสรงน้ำพระธาตุนะครับผมขอบคุณนะครับขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมด้วยกันนะครับ ขออนุญาตปิดเนี่ย คลิปนี้ก่อนนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่เข้ามารับชม